ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแคสเปอร์ค่ะวันนี้พี่ก็กลับมาอยู่เว็บซิโมอีกแล้วนะคะวันนี้พี่มีคนมาแจกแต่ว่าโปรโมชั่นก็ยังมีอยู่นะคะใครที่เติมครบสองร้อยเนาะรับการันตีไอดีแถมยังได้ไอดีหนึ่งไอดีอีกด้วยโอเคเดี๋ยวพี่สอนการเติมโค้ดให้น้องกดที่หน้าเติมโค้ดแบบนี้ให้กรอกโค้ดตัวนี้ลงไปนี่ค่ะสามารถทำตามพี่ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่โอเคค่ะพี่ได้มาเก้าเลยนะคะใครได้ได้มากหรือได้น้อยยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยโอเคค่ะเดี๋ยวพี่สอนการเติมให้น้องกดที่หน้าเติมแบบนี้ทีนี้ค่ะจะใส่เป็นลิงก์เลยค่ะลิงก์อั่งเปาแล้วซองอั่งเปาเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูคลิปข้างใต้นี้ได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวทำการเติมแป๊บนึงนะโอเคค่ะนี่ค่ะมีการเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่มีการเติมครบเนาะเพราะให้มันการันตีดีเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มไอดีกันค่ะเลือกไอดีที่น้องต้องการเดี๋ยววันนี้พี่จะสุ่มไอดีน้องๆดูนะคะจะสุ่มเป็นไอดีอลิสเลยค่ะนี่เลยค่ะตัดสุ่มกันโอเคค่ะเป็นการสุ่มไอดีอลิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในไอดีกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะนี่ค่ะเป็นไอดีที่พี่ได้มาจากในเว็บนะคะเป็นประมาณนี้เลยน้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะและนี่นะคะจะเป็นไอดีที่พี่ได้มาจากในเว็บเลยน้องอลิสคือน้องน่ารักมากใครที่อยากได้ก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยโอเคพี่ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ